เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางดานีเอลา-บรึนดูชา เบอร์เซอร์วัน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งโรมาเนียประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งโรมาเนียประจำประเทศไทย นางดานิเอลา-บรึนดูชา เบอร์เซอร์วัน เคยดำรงตำแหน่งเป็นอัครราชทูตรับผิดชอบกลุ่มงานจีนกองเอเชียแปซิฟิก กรมกิจการระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศโรมาเนียมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายปาตริซิโอ พาเวล โอโซริโอ ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐชิลีประจำประเทศไทยนายปาตริซิโอ พาเวล โอโซริโอ เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียและแปซิฟิก และผู้รักษาราชการแทน ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐชิลีมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายพักยงมิน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนายพักยงมินเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกระทรวงด้านพหุภาคีและกิจการโลกกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐเกาหลีมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางฮาละยูซุฟอามัดเราะยับซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกับอาหรับอียิปต์ประจำประเทศไทยนางอาละยูซุฟอามัดรอยับเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ด้านเศรษฐกิจพลังงานการคมนาคมและการพัฒนาที่ยั่งยืนมาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางอิลเซ่ ลีเลียน เฟเรซิลบา ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหรัฐเม็กซิโกประจำประเทศไทย นางอิลเซ่ ลีเลียน เฟเรซิลบา เคยดำรงตำแหน่งเป็นกงสุลใหญ่สหรัฐเม็กซิโก ประจำเมืองซาคราเมนโต สหรัฐอเมริกามาก่อน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายคาสุยะนาชิดะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่